เราทุกคนต้อง Level Up พลิกโฉมการศึกษากับ 4 กลยุทธ์ฝ่าวิกฤต Active Learning เรียนรู้จากการทำจริง ได้ประสบการณ์ตรงที่ตำราไหนก็สอนไม่ได้ จากโลกการทำงานจริงอันหลากหลาย และพร้อมดึงศักยภาพไปให้สุด ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลอันทันสมัย พร้อมสร้างทักษะความคิดในศตวรรษที่ 21 ด้วยการแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์ โดยมีผู้เชี่ยวชาญดูแล และให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างบัณฑิตเป็นดั่งคลื่นลูกใหม่ เป็นพลังขับเคลื่อนสังคม ให้ก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม Blended Learning ผสานพลังการเรียนรู้ทั้งโลกออฟไลน์และออนไลน์ไว้เป็นหนึ่งเดียว ด้วยโลกดิจิทัล เพื่อสร้างห้องเรียนแห่งอนาคต ที่เชื่อมโยงความรู้จากโลกทั้งใบมาไว้ในมือเรา เพื่อพัฒนาเทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมในทุกๆด้าน Collaborative Learning ทุกปัญหาจะไร้ทางตันหากร่วมมือกันก้าวข้ามปัญหากำหนดทางออก ด้วยการระดมความคิดจากหลากมุมมอง ที่ไม่ได้หยุดการค้นคว้าอยู่แค่ในห้องเรียนเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาจากแหล่งความรู้อันหลากหลาย และมีไม่จำกัด เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้แบบกลุ่ม และบรรลุเป้าหมายเดียวกันในการสร้างสรรค์ความรู้ในรูปแบบใหม่ Design Thinking of Learning Outcomes กระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองได้ตลอดชีวิต คือทักษะใหม่ที่คนในยุคดิจิทัลต้องมี เพื่อเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาส เปลี่ยนความคิดเป็นนวัตกรรม และเปลี่ยนผู้เรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสร้างความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงให้ทุกชีวิต และสังคมดียิ่งกว่าเดิม
กระบวนการเรียนรู้แบบ ABCD เนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ยได้ฝึกทักษะในหลาย ๆ ประการ ไม่ว่าจะเป็นการคิดแก้ไขปัญหานะครับ การสืบค้นข้อมูล การนำเสนอนะครับ และทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คือเรื่องของการได้ไปสัมผัสกับปัญหาจริงในชุมชนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เกิดการเรียนรู้ในลักษณะของ ABCD ครบถ้วนแล้วเนี่ย มันจะทำให้นักศึกษาได้รับสมรรถนะสำหรับศตวรรษที่ 21 ซึ่งถือว่าจะเป็นทักษะที่จะทำให้เราสามารถที่จะ อยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับรุ่นน้องๆต่อไป ต้องขอบคุณนักศึกษาทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
อยากสร้างนวัตกรรม แต่ความมุ่งมั่นอย่างเดียวก็คงไม่พอ จะดีกว่าไหม ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยพัฒนาศักยภาพด้วยกระบวนการเรียนรู้ครั้งสำคัญ ที่จะทำให้คุณก้าวไปอีกขั้น
VRU เราพร้อมแล้ว
แล้วอยู่ล่ะ พร้อมหรือยัง